อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Dimension นะเออซึ่งวันนี้นะครับผมมีอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะสรุปอัปเดตแล้วเดี๋ยวรีวิวเจ้านารูโตะตัวนี้ให้ฟังนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมก็มีการประกาศออกมานะว่าแชงคูดจะออกไปในวันที่ สิบ เดือนหน้านะครับแล้วก็มี raid ใหม่นะครับอ่ะ raid นารูโตะตัวละครใหม่ครับนารูโตะห้าตัวละครใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกห้า skin ใหม่นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับนารูโตะนะครับโคคุชิโบครับ หัวแดงแชงคูดครับผมอ่าอันนี้น่าจะเป็นมิซึริอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นซากุระนะอ่าถ้าจำไม่ผิดนะเริฟเซเยอร์ชื่อแม่งมากนะครับผมแล้วก็มีตัวละคร awake ใหม่นะครับนั่นก็คือนารูโตะตัวใหม่นั่นเองนะครับอุซุยนะครับได้ย้ายไปอยู่ในเอ่อ Shadow แล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมอ่ะแน่นอนครับว่ามีประดับใหม่เข้ามาด้วยนะครับซึ่งประดับใหม่รอบนี้เอฟเฟกหรือ orb เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งเป็นอันใหม่ที่น่าแปลกตาแปลกใจมากที่เกมเอาเข้ามานะครับผมพาเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับสำหรับร้าน raid นะครับที่มีเพิ่มเข้ามานั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่าแล้วก็เจ้านารูโตะนะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อย โทเค็นนะครับแน่นอนครับว่า skill awake ของเขาเนี่ยก็จะบวก damage กับ speed เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่แค่ ยี่สิบห้า วิซึ่งเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วนะครับเวลา awake เนี่ยมันจะเป็น สามสิบ วิเนาะซะส่วนใหญ่นะครับผมอ่าเนี่ยดูของลูฟี่ก็ได้นะครับต่อมานะครับถ้าเป็น assist นะครับลงไปช่วยเนี่ยจะบวก critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นโอกาส cri หรือ damage cri มันเขียนมาแค่นี้มันดูยากมากนะถ้ามันเขียนแบบ damage หรืออะไรเงี้ยมันก็จะโอเคกว่านี้นะครับ ส่วนประดับนะครับแน่นอนครับที่เราบอกว่ามีเอฟเฟกต์ใหม่นั่นก็คือเอฟเฟกต์ดูดเลือดนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์นี้มันก็มีอยู่แล้วแต่มันอยู่ในแต้มเอ่อ stat boost ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเออเฮ้ยว้าวเหมือนกันนะ stat boost นะครับถ้าแต้มหนึ่งแสนเนี่ยจะบวก เอ่อเลือดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแต่เนี้ยมันถือครึ่งหนึ่งของทุกครั้งนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าคนไหนเนี่ยที่เล่นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเติมตัวเองเก่งแล้วนะครับแต่ stat boost เนี่ยมันยังไม่ถึงใช่ไหมหนึ่งแสนหยิบชิ้นนี้มาเล่นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ดีเลยนะพอสมควรเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าหางนารูโตะเนี่ยนะครับผมอืม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skin นี้ครับ หนึ่งพัน โทเค็นนะซึ่งมันแพงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีการ์ดนะครับผมอ่ะแล้วก็อ่านี่ ระดับแรกระดับ mythic แค่นั้นเองนะครับผมแค่นี้ครับสำหรับอัปเดตนี้ ต้องบอกก่อนนะว่ามันค่อนข้างน้อยมากๆนะเออแต่ก็อาจจะมาด้วยคุณภาพความสวยงามของตัวละครนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าที่เห็นออร่าเยอะๆอย่างนี้ของพี่เนี่ย นี่คือเวอร์ชัน Awake แล้วนี่เองนะครับผมอ้าวเมื่อกี้กำลังจะมาให้ดูเลยไปซะแล้วถ้าแบบไม่ Awake นะครับผมอ่ะมันจะมีออร่าเหมือนกันครับแต่มันจะเป็นออร่าเล็กๆจะไม่มีตรงตรงตีนอ่ะ อ่าเดี๋ยวหาเดินดูก่อนจะมีไหม น่าน่าน่าจะน่าจะยากแฮะ น่าจะเจอยากนะคนดู ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็ถ้าเจออ่ะเขาจะไม่ค่อยมีออร่าบนตีนก็คือเขายังไม่ได้ awake เนาะแต่ถ้าเห็นว่า awake แล้วเนี่ยจะมีออร่าบนตูดบนตีนอะไรประมาณนี้ ส่วนประดับนะครับพี่ก็ซื้อมาแล้วล่ะนะครับผมอ่ะ เราใส่ให้ดูนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับพอมาใส่อย่างเงี้ยโหโคตรเท่อะเชี่ย Roblox โรบูท แบบนี้ทำนารูโตะได้ดีมากเลยคนดูโคตรเท่ดูดิ ออร่าปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดนะคนดู ส่วนตัวอันนี้ค่อนข้างชอบนะสำหรับ patch นี้นะครับอืมแต่ส่วน skin เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ ไม่พอนะครับพอดีว่าพี่ไปสุ่ม นิสัยของเจ้านารูโตะนะครับมี หกพัน เพชร แม่งก็ล่อ หกพัน เพชรพี่หมดเลยนะครับผมกว่าจะได้นะเออพี่แบบโกรธมากอุตส่าห์กูฟาร์มเป็นเดือน หมดในแป๊บเดียวนะอ่ะส่วน เอ่อ ไหนวะ ส่วน skin อื่นๆที่พี่พอจะไหวอยู่ก็มีโคคุชิโบนะครับอ่ะอันนี้ซื้อมาแล้ว แล้วก็มีเซรินะครับอ่ะนี่ประมาณนี้ พี่ขอไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะ ไปดูกัน <laughs> ไปดูกันเองนะแพทนี้เออเดี๋ยวรอมีเพชรเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทีหนึ่งอ่ะแล้วก็มีเจ้าซากุระครับผม ซึ่งส่วนตัวมองแล้ว skin รอบนี้เหมือนเอาทำมาแบบเฉยๆอ่ะ คือไม่ได้ทำเอามาแบบเอาหล่อเออไม่เหมือนของอันที่แล้วเนี่ยอย่างเอ่อ อะไรนะมากิมะอย่างเงี้ย นามิอย่างเงี้ยเออไม่ยังสวยอ่ะมา patch นี้แบบเชื่อเหรอวะ <laughs> สี่ตัวงั่งๆ <laughs> ไม่น่าซื้อนะอันนี้บอกไว้ก่อน skin นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้านารูโตะกันหน่อยนะครับว่ามันประมาณใสนะครับผมอ่าเดี๋ยวเช็คก่อนนะโอเค อืม เดี๋ยวเราจะมาใช้งานจริงช่วงท้ายคลิปหลังจาก test เสร็จนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะ อธิบายไปด้วยว่ามันควรเล่นยังไงนะ อ่ะสำหรับเราจะมา test นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะสำหรับ skill แรกของนารูโตะนะครับผม จะเป็นพุ่งไปนะครับแล้วก็ทำ damage นะซึ่งมันทำ damage อยู่ ประมาณข้างหลังอย่างนี้นะมันไม่ได้ทำพุ่งไปข้างหน้านะครับผมอ่ะสำหรับดาวกระจาย skill หนึ่งมันนะครับผม ก็สุดวงจักรสิเออแล้วก็มี trick นิดนึงนะครับเราสามารถแบบกดกระโดดแล้วก็กดหนึ่งอ่ะนี่เป็นอย่างนี้ครับ อ่าเราจะพุ่งไกลขึ้นครับผม แต่แน่นอนครับว่า damage ก็ยังอยู่จุดเดิมนะอันนี้ก็ต้องเล็งดีๆนะครับต่อมานะครับ skill สองนะครับผมจะเป็นเหยียบนะครับผม แบบเจ้าลูฟี่อ่ะเนาะ แต่รู้สึกว่าเราเนี่ยจะไม่มี resist นะ skill หนึ่งเนี่ยเราก็ไม่มี resist นะคนดูอันนี้เล็งดีๆนะ damage damage เข้าตัวนะครับผมอ่าอันนี้ก็แรกเลยตอนต่อมาครับ skill สามครับผม เหมือนกันครับไม่มีอมตะให้กับเรานะ เป็นปล่อยนะอันนี้ไม่ no no อมตะนะครับผมส่วน skill สี่ครับผม นี่จะมีอมตะให้เราครับจะเรียกหมาจิ้งจอกแล้วก็ยืนไล่นะซึ่งตัวเนี้ยโอกาสตายค่อนข้างสูงนะ แต่ damage แรงมากนะ <laughs> ถ้าเรามีดูดเลือดแรกเล่นอ่ะคือดีเลย ต่อมาครับ skill ห้าครับ skill awake ตัวนี้อย่างที่บอกครับว่ามัน ยี่สิบ วิก็จริงครับ แต่เอาตรงแม่งน้อยมากนะ ที่จะเล่นแล้ว skill เราจะว่าวเพราะว่าไงครับมันเป็นออร่าครับแล้วทำ damage รอบตัวเงี้ยครับผม คือแล้วกว้างมากด้วยนะครับ อืม เห็นไหม กว้างไหม มันมันไม่ได้อยู่ damage ตรงดาวกระจายนะ มันมีออร่าวงของมันอยู่ อันนี้พี่ไม่แน่ใจเรื่องวงของมันเหมือนกันนะ เออแต่ดูดิ ไง มันเคลียร์มอนดีมากครับผม อืม ซึ่งมันก็มีแค่นี้แหละสำหรับ skill นารูโตะนะครับผม พี่ก็ไม่มีแนวทางอะไรมากมายนะ พี่ว่าตัวนี้ถือว่าใช้งานดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใช้งานจริงนะครับผมก็จะมี story กับ boss rush แล้วก็ raid เนาะ raid นี่อาจจะเป็นแค่ตัดมาให้ดู แล้วก็สู้เร่งคลิปแค่นั้นไม่มีพูดอะไร หรืออธิบายอะไรนะ แต่ก็จะเห็นนะว่าเจอ raid กับนารูโตะ เป็นยังไงนะครับสำหรับ raid ใหม่ แล้วก็ดูนะพี่ตายไหมสำหรับเล่นนารูโตะตัวนี้นะครับผม โอเคอันนี้พี่จะเป็นแบบภาคนะสำหรับพี่ที่ test นะครับผมพี่จะปรับประดับเป็นประดับที่เอาไว้ test พวกตัวละครอื่นๆด้วยนะ อ่าแล้วก็จะเป็นเซตที่เอาไว้ test ตัวละครอื่นครับนารูโตะเนาะจะเห็นเคลียร์ creep ง่ายมากครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มี damage ในการเคลียร์ creep เคลียร์มอนเคลียร์อะไรดีมากนะครับ แต่อาจจะมีตรงข้อเสียตรงที่ไม่มีอมตะที่บอกไปนะครับผม แล้วก็ด้วยเรื่อง skill นะครับที่อาจจะมีการยืนไล่นานเป็นนิดนึงนะครับสำหรับ skill สี่อันนี้ก็ต้องเล็งดีๆด้วยนะ เพราะว่า skill เนี่ยมันทำแค่ข้างหน้านะครับ ส่วน skill สองเนี่ยยิ่งหนักเลยครับผม อันนี้พูดกันนิดนึงพี่เล่นเนี่ยว่าวบ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยกดแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผม มันไม่เหมือนลูฟี่เนาะที่ skill มันแบบแถวๆตัวเราก็ยังโดนนะ เออแต่เนี้ย skill สองเนี่ย คือมัน อาจจะไม่โดนได้เลยนะ เออแล้วก็ต้องเช็คดูด้วยนะครับ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสว่าวนะนี่ก็เวลาไล่ก็ดีๆนะตัดสินใจดีๆนะครับผมนี่จะเห็นเนาะว่าพี่เปิด ultimate awake เนี่ยประมาณช่วง ฆ่า mini boss นะครับผมแล้วก็วิ่งดูนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่ามอนเนี่ยมันจะตายหมดเลยนะครับแบบวิ่งผ่านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ มันทำ damage ก็จริงครับผมแต่มันไม่ถึงกับแบบปึ๊ดตายเลยเหมือนตัวอื่น แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเฮ้ยมันอยู่กับเรานาน ประมาณ ยี่สิบ กว่าวิทำ damage ใส่มอนอยู่หรือ unit เนี่ยก็ง่ายๆอ่ะคือมันทำมาเพื่อเล่นด่านนั่นแหละเอาแบบมามาลากมอนให้เรา คือมันลากมอนง่ายมากครับ จะเห็นเนาะว่ามอนเนี่ยวิ่งตามทุกตัวนะครับ แทบจะแบบ ไม่มีหลุดเลยนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยพี่พลาดไปนิดนึงนะพี่มานั่งคิดจริงๆแล้วเนี่ยเราควรกด skill ห้าที่แถวๆนี้มากกว่านะครับผม เพราะเราจะลากมอนได้ง่ายมากนารูโตะเนี่ยจริงๆแทบจะไม่ต้องกด skill ห้าก็สามารถฆ่า mini boss ก่อนนะเนี่ยได้เร็วมากนะเอาจริงๆนะในความรู้สึกพี่ที่พี่เล่นนะครับอ่าแต่พี่ก็ไม่ได้ test ใหม่นะพี่ก็เอาเนี่ยแหละรอบเดียวนั่นแหละนะครับผมพี่ก็คิดว่าแบบนี้มันก็โอเคใช้งานได้นะครับพี่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้กันนะครับสำหรับแบบนี้เห็นไหมมันลากมอนแบบเออไม่มีหลุดนะครับแล้วก็ skill มอนเนี่ยแรงมากนะครับแรงจนแบบ แรงกึ๊ดนะครับผมอืมแต่ก็อาจจะมีเจ็บแต่ด้วยเรื่องมีดูดเลือดไง damage มันแรงอยู่แล้วดูดเลือดคืนนี่หนักมากๆนะส่วนตัวก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยแม่งโอเคแหละสำหรับเจ้านารูโตะในเวอร์ชันนี้นะแต่อาจจะต้อง ตัดสินใจในการเล่นนิดนึงนะสำหรับ เอ่อ การรับ damage นะถ้าไม่มีดูดเลือดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเวลากันดีกว่านะครับผมว่าประมาณไหนนะ นี่ก็จะได้อยู่ประมาณสองนาทียี่สิบเก้าวินาทีนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพามาดู raid ไม่ใช่สิ boss rush กันดีกว่าว่าประมาณไหนนะซึ่งแน่นอนครับว่าเวลาก่อนหน้านี้ของ story เนี่ยเอามาเทียบแล้วเนี่ยมันเทียบได้กับ ตัวละคร ประมาณไหนอย่างนั้นเหรอ น่าจะอยู่สักประมาณริวโกะครับผมสำหรับ นารูโตะเมื่อกี้เนาะเวอร์ชัน Awake พี่อาจจะ skill ไม่ดีด้วยนะถ้าพี่คิดว่า skill ดีๆกว่านี้หน่อยหรืออะไรดีๆกว่านี้หน่อยก็อาจจะดีกว่าริวโกะพอสมควรนะเพราะว่าริวโกะวิ่งที่ทำเวลาก็ประมาณสามนาทีนะครับอ่ะสำหรับอ่า boss rush นะครับผมมาถึงพี่สาด skill ทุก skill นะครับเปิด skill ห้า skill สอง สาม สี่อันนี้เองเปิดก่อนก็ได้หรือจะกด skill สี่เลยก็ได้นะครับเอาจริงๆชุดเดียวของเจ้านารูโตะบอสตายแน่นอนครับ แต่โอกาสว่ามีสูงนะอันนี้ก็ต้องไล่กันดีๆนะครับพี่อัดทั้งหมดประมาณ สามสี่ รอบนะครับพี่เอาคัดมาดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับรอบนี้นะซึ่งแน่นอนครับว่าในรอบนี้ก็มีว่าวอยู่นะครับผมไม่ได้ว่าไม่ว่าวเลยนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่าเวลาจะใช้เท่าไหร่นะครับผมอ่านี่ก็จะสู้ไปนะซึ่งนารูโตะเนี่ยมันเล่นง่ายมากนะครับผมมี skill หนีอะไรเงี้ยแต่มันอมตะมันไม่มีอ่ะเออพี่คิดว่าถ้าน้องๆไม่มีดูดเลือดเนี่ยตายแน่เนี่ยเห็นไหมว่าวละหนึ่งครั้งนะครับผมเนี่ย นะเราว่าวตรงอลิสด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเนาะเราก็สามารถตีตื้นคืนมาได้ ซึ่งอันเนี้ยเอาแค่ทีเดียวอันอื่นไม่อยากจะพูดนะคนดู <laughs> ว่าวเป็นว่าเล่นอะเจอไอโคคุชิโบกับอลิสนี่แม่งพุ่งไปพุ่งมานี่แบบโอ้ย หัวจะปวดนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อยู่เวลาสักหนึ่งนาทีนะครับผมเออส่วนตัวก็ถือว่าเร็วนะ เร็วนะครับอ่ะเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วหนึ่งนาทีเนี่ย ได้ประมาณไหนนะครับผมเอาจริงๆน่าจะพอกับ Accelerator นะครับผมอาจจะเก่งกว่าด้วยนะครับผมแต่ถามว่าเท่าซองจิงอูไหมซองจิงอูเอาจริงๆเร็วกว่านี้เยอะอยู่นะครับประมาณที่เล่นได้ประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดวินะครับผมก็ถือว่า ห้าหกวิเลยนะ แต่ก็ซองยูโวพี่เล่นรอบเดียวนะพี่ไม่ได้เหมือนนารูโตะนะที่เล่นหลายๆรอบแล้วก็เอาเวลาที่ดีที่สุดนะครับผมเออถ้าพี่คิดว่าเอาซองจิวูมา test เนี่ยแล้วก็เล่นหลายๆรอบเนี่ยพี่คิดว่า อาจจะดีกับนารูโตะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ถือว่า tier top ได้เลยไหมเพราะว่าแม่งเก่งกว่า แซงคูดใน patch นี้อีกนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมเก่งกว่าแซงคูดอีกนะเออ อันนี้นะครับอันนี้ที่แบบ test มานะเก่งกับแซงคูดเก่งกับโอบิโตะนะครับผม patch นี้นะตัวนี้ที่น่าจับรอบนี้ก็น่าจะเป็นนารูโตะนะแต่ถ้าคนไม่มีดูดเลือดเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับมีโอกาสตายค่อนข้างเยอะพี่ก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมนะครับสัตว์เลี้ยงมันเอ้ยไม่ใช่ประดับมันถึงต้องบวกเลือดนะครับผม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้านารูโตะเดี๋ยวเราพาทิ้งท้ายไปด้วย raid กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมว่าเออเฮ้ยนารูโตะไปเล่นใน raid เนี่ยแบบไม่มีอมตะจะด้องขี้ไหมนะครับผมแล้วก็ raid ของนารูโตะเองเนี่ยยากไหมนั่นเองนะครับ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.